เอาให้ให้ผู้กันให้ผู้กันเอาแปะก่อนเร็ว เอาทาตรงนี้แห้งนะ เอาเอาน้องทาด้วยน้องแปะด้วยเอาเร็วเดี๋ยวให้ทาลูกให้ทาไม่เก็บ ตรงไหนยังมีสีขาวอีกแปะเลย เก่งจังเลย ไหนอีกมีอีกไหมครับ อู้ฝนตกหนักเลย
ไม่รู้ก็ได้
ไม่มีอะไรฝนตกหนักอะลูกฟ้ามันก็ลั่นปกติอยู่แล้วลูกฟ้าร้อง
แก
โอ้เก่งจังเลยพี่ช่วยน้องอะครับลูก เห็นไหมทากายอยู่ตรงไหน เอาแปะไปเลย โอ้ <laughs> เนี่ย เออเอาเลยเอาตามใจน้องเอาตรงไหนที่ว่างๆมีสีขาวๆอีกเอาแปะให้เต็มเลย สวยจังเลยส้มน้องสวยไหม เอาแปะตรงนี้มั่งตรงนี้ยังว่างเลยเอาแม่ทากาวก่อนแห้งนะ ขึ้นขึ้นไปก่อน โอเค เลอะจังเหรอนี่มีอีกนี่เอาอีกอ่ะ อ่ะพี่หยิบไปน้อง โอ้โอ้เลอะเลอะ นี่ทาตรงนี้ พอแล้วพอแล้วเอาแปะต่อแปะต่อ เอาแปะต่อเอาตั้งไว้ก่อนตรงนี้ตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ก่อนโอเคไม่เอา <laughs> ไหนตรงนี้สีอะไร อันนี้ตรงนี้แปะอีกแล้ว นี่สีอะไรตรงนี้ใบมันใช่ไหมใบไม้สีอะไรเอ่ยลูก อ่ะแปะเลยแปะให้เต็มเลยน้องแปะให้เต็มเลย อ่ะพี่ก้าวหยิบให้น้องอีกเลยให้น้องมาแปะเลย ตรงนี้ยังว่างเลยสีขาวๆตรงไหนว่างอีกนะเร็วๆ <laughs> ทาจนกระดาษเปื่อยแล้ว <laughs> เนี่ย เอาให้น้องทาให้น้องแปะให้น้องแปะลูกการบ้านน้องครับลูกโอเค
เอ๊ะ
เอาน้องแปะแล้วเต็มหรือยังส้ม เนี่ยสีเขียวฉีกอ่ะ
แม่กามันไม่มีแล้วแถวส้มแม่
ครับได้แล้วลูก
น้องตังทาแถวส้มหน่อย
กระดาษเปล่า เดี๋ยวแม่ให้แม่ให้ผู้กันแม่ให้ครับลูก อาฉีก
นี่ตรงนี้ เอ้าติดไม่ได้ แม่ติดไม่ได้
โอ้ได้แล้วลูก เต็มแล้ว
ไม่มันยังมีสีขาวอยู่นี่
เออไม่เป็นไรลูกผลงานน้องเดี๋ยวน้องไปส่งคุณครู โอเคพี่ช่วยได้แล้วนิดนึงเก่งจังอ่ะแปะกระดาษตรงนี้สีเขียวได้ยังนี่เสร็จยัง เอาเราไปแปะตรงอื่นต่อไปงั้นไปอันนี้พอแล้วกาวเต็มแล้ว
ไม่แถวนี้ยังสีเขียวไม่ยังไม่ได้หมด
กระดาษมันมันพองอะลูก เดี๋ยวมันจะขาด
ไม่มีแล้ว ที่แปะ
แล้วกระดาษสีเขียวไปไหนแล้วเมื่อกี้
กระดาษ เขียวรออยู่ที่
อ่ะ อ่ะหนูช่วยพี่ฉีกก่อนไปแล้วมาทาตรงนี้มา เอาหนูพี่ฉีกให้แล้วน้องมาแปะมา
แม่ หนูอยากกินก่อน
เอาทาที่ใบไม้เนี่ยใบไม้อยู่ตรงไหน โอเคเสร็จยัง
แถวนี้
โอเคพอแล้วไปไหม เสร็จแล้วพอแล้วนะลูกนะกระดาษพองแล้ว
ใช่